อ่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
ว่าไง ค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นไส้อั่วเป็นไส้อั่วไก่นะคะทำจากไก่พันธุ์ตะลุงหางดำค่ะ
ค่ะ
มาจากรัฐวิสาหกิจบ้าน
ทุ่งช้าง
ทุ่งช้างค่ะ ก็เลยอยากให้คุณพี่ชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
โอเคเลยนะเอามาที่ อันนี้ใช่ไหมโอเค
ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
โอมพนม ชื่อโอมพนมจำปาแก้ว
ค่ะ
อยู่ในนามของคุณหมอชัยโย
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมพอดีจะสอบถามความชอบเลย
ลองชิมดูนะคะ
ชิมเลยนะ
ชิมได้เลย
อร่อยมากเลยโอ้ยังไม่ได้ชิม
ยังค่ะ
ยังเนาะ โอเค อืม โอเคอร่อยมาก
รูปร่างขนาดเล็กหรือใหญ่ไปตรงไหนไหมคะ
อืมพอดีแล้ว
พอดีแล้ว
พอดี
พอดีคำ
สีน่ากินไหมคะ
ก็โอเคครับผม
อ่อนไปหรือว่าเข้มไปไหมคะ
อืมถ้าเป็นเด็กก็จะเผ็ดไปนิดนึง
อืมเผ็ดไป
อืม
ค่ะ รสชาติเค็มเป็นยังไงอะคะ
ก็เข้มข้นอีก
เข้มข้น
อืม
โดยรวมก็คือชอบใช่ไหม
ครับ
ค่ะ มีข้อเสนอแนะหรืออยากให้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนไหมคะ
ก็ ไม่มีอร่อยแล้วครับ
ขอบคุณค่
โอเค
อร่อยแล้วครับ
ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผมขอบคุณครับ
ะ